จอดรถกลางแดดเปิดแอร์แบบนี้เย็นเร็วไม่เสียหายขับรถต้องรู้เมื่อเราจอดรถกลางแดดไปนานๆนะครับในรถของเราจะเป็นเหมือนเตาอบนะอุณหภูมิจะสูงสะสมอยู่ในรถนะดังนั้นหลักการง่ายๆเลยก็คือนะครับเราต้องระบายอุณหภูมิหรืออากาศภายในรถเนี่ยออกจากในรถให้ได้มากที่สุดก็จะทำให้เวลาที่เราเปิดแอร์เนี่ยแอร์รถของเราก็จะเย็นเร็วนะครับจะเป็นการช่วยยืดอายุการใช้งานของตู้แอร์ด้วยนะครับอาจใช้วิธีการก็คือขึ้นมาปุ๊บนะครับให้เรา on สวิตช์กุญแจนะครับแล้วจากนั้นลดกระจก นะครับฝั่ง ตรงข้ามฝั่งประตูคนขับนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราทำการเปิดปิดประตูนะครับฝั่งคนขับเนี่ย
ประมาณ เจ็ดถึงแปด ครั้งค่อยขึ้นรถ
หรืออาจใช้วิธีขึ้นมาบนรถสตาร์ทรถแล้วนะครับลดกระจกลงนะครับทุกๆบานนะครับอาจจะลดมากลดน้อยนะครับแล้วแต่สถานการณ์จากนั้นให้เราทำการเปิดพัดลมนะครับเร่งพัดลมแอร์ก่อนนะครับโดยที่ปุ่ม เอ ซี เนี่ยยังปิดอยู่นะครับถ้ามีปุ่มแบบนี้ใน Air Auto นะให้กดให้ปุ่มรูปนี้ไฟดับก่อนนะครับเปิดเฉพาะเร่งพัดลมก่อนเพื่อเป็นการไล่อากาศที่ร้อนออกจากรถนะครับและอากาศที่ร้อนเนี่ยออกจากตู้แอร์ด้านในนี้ด้วยวิธีนี้นะครับอาจจะขับรถไปด้วยเลยก็ได้นะครับสักประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับเราค่อยทำการเปิดปุ่ม เอ ซี นะครับหรือว่าเร่งความเย็นนั่นเองพอขับไปแล้วสักพักรู้สึกว่าแอร์เริ่มเย็นแล้วก็ให้เราทำการปิดกระจกเลื่อนกระจกขึ้นนะครับทุกบานนะครับแล้วจากนั้นค่อยทำการเบาลมลงแบบนี้เพราะถ้าหากเราขึ้นรถมาปุ๊บแล้วทำการเปิดแอร์โดยทันทีนะครับคอมเพรสเซอร์แอร์ของเราเนี่ยจะทำงานหนักมากในช่วงแรกนะครับทำให้รถเนี่ยจะกินน้ำมันขึ้นนะครับอายุการใช้งานคอมเพรสเซอร์ก็จะลดลงนะครับดังนั้นถ้าหากเราไล่อากาศร้อนนะครับออกจากในตู้แอร์ออกจากในรถก่อนนะครับเราก็จะเปิดแอร์เนี่ยได้เย็นเร็วขึ้นนะครับเป็นการยืดอายุการใช้งานระบบแอร์รถของเราด้วยนะครับใครใช้วิธีไหนกันอยู่บ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ